เคยสงสัยไหมครับ ทำไมฟิล์มที่ค่า IRR เท่ากัน แต่พอใช้จริงถึงร้อนไม่เท่ากัน จริง ๆ แล้วแสงแดดที่ส่องถึงเรามีมากกว่าแค่แสงนะครับ กว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์คือรังสีอินฟราเรดหรือ ไอ อาร์ ตัวการหลักของความร้อนเลย รังสีอินฟราเรดแบ่งเป็น สาม ช่วงครับ ไอ อาร์ เอ เจ็ดร้อยแปดสิบถึงหนึ่งพันสี่ร้อย นาโนเมตร ไอ อาร์ บี หนึ่งพันสี่ร้อยถึงสามพัน นาโนเมตร ไอ อาร์ ซี มากกว่า สามพัน นาโนเมตร ช่วงที่ทำให้เราร้อนมากที่สุดคือ ไอ อาร์ เอ ฟิล์มทั่วไปมักโชว์ค่า IRR เพียงช่วงแคบๆ หรือแค่จุดเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของรังสีอินฟราเรดทั้งหมด จึงอาจทำให้ยังรู้สึกร้อนอยู่ SpectreIR ป้องกันรังสีอินฟราเรดได้สูงตลอดช่วง เจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง สองพันห้าร้อย นาโนเมตร ลดความร้อนได้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในโบรชัวร์
SpectreIR ฟิล์มกรองแสงยุคใหม่ ที่ป้องกันรังสีอินฟราเรดได้สูงทั้งสเปกตรัม เย็นจริง มองชัดไม่รบกวนสัญญาณ ครบจบในบานเดียว